คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมิน ได้ ติดต่อประสานกับทางอาจารย์ฤทธิ์นะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะปล่อยตัวเลขนะครับปล่อยตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้มานะครับโค้งสุดท้าย สามสิบแปดนะครับเข่าเต็มๆนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ให้ตามนะครับกับบ่ผิดหวังนะครับ แอดมินตามให้นะครับสำหรับอาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับเดี๋ยวเขาไปต่อสายหาอาจารย์ฤทธิ์กันนะครับว่าแนวทางในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับจะได้ตัวเลข แบบใดจังใดนะครับเดี๋ยวต่อสายหาอาจารย์ฤทธิ์กันเลยครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตบันทึกเสียงเลยได้ครับเด้อ
ครับผม
ครับผมอาจารย์ว่างอยู่เนาะพร้อมอยู่เนาะครับ
ครับพอได้อยู่ครับ
ครับก็ได้โทรหาอาจารย์เท่านึงแล้วล่ะแต่ว่าเมื่อวานอาจารย์บ่พร้อมนะครับบ่ว่าง
ครับ
อาจารย์ว่าสิ
ว่างบ่ว่างเลย
ครับอาจารย์ว่าสิปล่อยตัวเลขมื้อนี้นะครับเป็นตัวเลขแบบใดเนาะอาจารย์
ไปเออเลขสูตรครับ สูตรล่างอย่างเดียวกัน
อ๋อแถวแถวนี้เป็นเลขสูตรเนาะครับ
ครับสูตรสูตรล่างก่อนครับ
บ่บ่มีบนบ่ครับหมายถึงว่ามีแต่รางบ่ครับ
ไอ้มื้อนี้มีแต่ล่างครับ
อ๋อมีแต่รางเนาะ
บนบนไปล่อ พิจารณากับไอ้ เลขนางเลขหยังครับ
ครับผม โอ้รถรถหลายครับผมหัวจะกลับมาบ้านเหมือนกัน อยู่วัดมันคนหลายครับ อาจารย์ มีมีตัวไหนนะครับ
เลขล่างไอ้
รางอย่างเดียวเนาะครับ
เลขหลัก ครับล่างอย่างเดียวครับ
ครับ
เอาตัวหลักมัน
เลขหลักเนาะผมเขียนว่าผมเขียนว่าเลขหลักเนาะ
ตัวหลักมันได้ เลขหลักครับ ครับ
เลขหลัก ครับผม
เลขหลักมีสองสามสี่ครับ
มี สอง สาม สี่มีสามตัวเนาะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
วันนี้จับคู่ สองเก้าสามเก้า
จับ
สี่เก้า
จับคู่ ตัวใดเนี่ยก็ครับ
สองเก้า
สองเก้า สามเก้าป่ะครับ
สามเก้าครับสามเก้า
สามเก้าแล้วก็สี่เก้าเนาะครับ
แล้วก็สี่เก้า
ครับ อันนี้เป็นรางเลยบ่ครับเป็นรางทั้งเบิดเลยบ่
เราก็ ครับเราก็จับคู่อีกแถวหนึ่งก็ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่
ครับ
อันนี้
อันนี้รางสุดรางอย่างเดียวครับ
ชุดรางอย่างเดียวบนอาจารย์ยังบ่ท่านได้ปล่อยเนาะครับ
ครับ บนในขั้นไปครับ
ครับเราเลข
คำนวณขั้นนิ่งขั้นใดมันไหน
อ๋อเราเลขนั่งด้วยครับเลขนั่งนี่ อาจารย์สินั่ง
เอกนั่งกับ อาชีล่อ บวงสรวงครับบวงสรวงเข้าเจ้ามาเสื่อนไปบวงสรวงไอ้
อ๋อ
พญานาคอยู่ครับ
โอ้ครับผม
ที่ได้โชคได้ลาภมือบวงสรวงนะก็ล่อมือนั่นนะครับ
บวงบวงสรวงมือใดครับผมอาจารย์
บวงสรวงเพิ่นก็ว่าออกพรรษาครับ
โอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะครับ
ครับ
ก็สั้นตอน ช่วง ช่วงเช้านี่อาจารย์บวงสรวงเนาะช่วงช่วงบ่ายนี่ผมโทรหาอาจารย์ได้อยู่เนาะครับ
บวงสรวงแต่ว่าเลขมันต้องเอาไปอันนี้ก่อนครับไปเสี่ยงฝันมันก่อนว่ามันเป็นใดใดนะ
อืม อ๋อถ้าก็สั้นก็เดี๋ยวค่อยโทรประสานอาจารย์ไหมเนาะครับว่าอาจารย์จะพร้อมมือใดเนาะครับ
แม่นแม่นครับให้มันนิ่งๆก่อนครับ
ครับอันนี้เอาเลข
มันบ่ออกง่ายดอก
ครับผม ก็งวดที่แล้วนะครับของอาจารย์ก็เข้า 38นะครับ เอฟซีเพิ่นก็
ครับ
ให้ตาม หลายอยู่
มันเน้นมันมันเน้นมาถึงรักเน้นมาถึงตัว
ครับก็ก็ยังเข้าอยู่แหละครับก็เลขเลขบ่หลายตัวนะครับก็ยังเข้า
ครับ
สามสิบแปด อยู่
ครับ
ผู้ เอฟ ซีเพิ่นก็
เน้นแต่ลางลางเป็นลางบนบนนะเน้นมาทีครับ
ครับ ผู้ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคนำหลายคนอยู่ครับเพิ่นก็
ครับผม
โทรมาบอกอยู่คอมเมนต์มาบอกอยู่นะครับ
ครับเขาเจ้าโทรมาหาอยู่ครับเขาเจ้าได้อยู่หลายคนอยู่
ครับในส่วนของเบอร์โทรอาจารย์นี่ผมก็ลงคือเก่าเด้อครับเด้อขออนุญาตลงเบอร์โทรอาจารย์นี่คือเก่า
ครับ ครับผม
ก็ลงเพื่อ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นสิโทร หรือว่า เอฟ ซี ของอาจารย์เพิ่นสิโทรคุยเป็นการส่วนตัวเนาะ
ครับ
ครับครับอาจารย์ก็
สำหรับเลขตัวเน้นนี่ตัวเน้นในยังขั้นเน้นเนาะครับเพราะว่า
โอ้
จับรางไว้ก่อนเดี๋ยวมันเน้นให้ที่หลังครับ
โอ้ อันนี้เอาล่างอย่างเดียวก่อนเนาะครับมื้อนี้
ครับรางอย่างเดียวครับ
ครับ
สูตรรางแต่ว่าเน้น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 ก็เน้นตรงครับ
เรา อันนี้ตรงนี่หมายถึงว่าไม่ต้องกลับบ่ครับ
ครับเน้นเน้นก็เน้นตรงครับร่องกับร่องคือกับร่องกลับไว้
อ๋อครับผม แต่มีอยู่หกหางเนาะครับอาจารย์มีแค่นี้นะครับ
นี่ครับครับ
มีสองเก้าสามเก้าสี่เก้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่อันนี้ล่างอย่างเดียว
ครับ รางอย่างเดียวครับ
ครับแต่ว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่กะ อย่าล่างอย่างเดียวไหลเด้อเพื่อมันหลุยขึ้นถึงเนาะ <laughs> แต่ว่าอาจารย์อาจารย์ยืนยันว่า ล่างอย่างเดียวนะครับ
ครับเพราะว่ามันคำคำนวณของล่างนะ
ครับผม อ๋อครับ
บนส่วนคำนวณบนนะ
หมายถึงว่าอาจารย์ที่คำนวณบุญอีกเทื่อนึงแมันบ่ครับ
แม่นครับ
ครับพร้อมกับพร้อมกับเลขนั่งเลยแมันบ่ครับอีก
แม่นอยู่ครับอ๋อเลขนั่ง
อีกเที่ยวหนึ่ง อ๋อครับผมเป็นเป็นเอาเป็นสรุปโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ครับเที่ยวนี้เอาเป็น เลขล่างไปก่อนนะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณ
ครับ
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 ครับอาจารย์มีหยังสิฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องบ่ครับ
ซี่เป็นช่องเนาะ
ครับผม
ฝากถึงกับบ่มีหยังครับบ่มีหยังหลายดอกก็ ขอทุกคนละรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเนาะ
ครับก็อาจารย์ก็คือกันเด้อครับเด้อ
ให้มีสติในการพิจารณาอืม
ครับอาจารย์ก็รักษาสุขภาพน้ำครับ
ครับผม
ครับคลิปนี้ก็ เอาสั้นๆก็พอได้ได้เรียกแล้วไปเลยได้อาจารย์
ครับครับ <laughs>
ครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะครับ ตัวเลขก็ตามนั่นนะครับตัวเลขก็ตามนั่นนะครับเดี๋ยว แอดมินก็ขึ้นหน้าจอให้เบิ้งนะครับตามนี่เลยนะครับเด้อถ้าเบิ้งแล้วมักแล้วชอบแล้วค่อยนำไปนะครับก็ลองเอาไป เปรียบเทียบกับสูตรของอาจารย์หลายๆอาจารย์เบิ้งนะครับถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้า บ่มักก็ผ่านเลยครับเด้อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับทางแอดมินเองก็ นำเสนอนะครับทั้งอาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางนะครับก็อยู่กับบุญโชควาสนาของคนเฮานำนะครับก็อย่าลืมนะครับรอติดตาม คลิปต่อไปนะครับสำหรับตัวเลขบน แล้วก็เลขนั่งของอาจารย์ฤทธิ์ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ รออีกคลิปหนึ่งนะครับอาจารย์บอกว่าน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบสองเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่อาจารย์จะไปทำพิธีบวงสรวงพญานาคนะครับเราก็จะไปนั่ง ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ ยี่สิบสองนี่อาจารย์ก็น่าจะปล่อยตัวเลขนั่งกับเลขสูตรบนนะครับก็รอติดตามนะครับกดติดตามทั้งช่องบ่าวอีสานที่แก่นไว้นะครับก็จะบ่พลาดรับชมตัวเลขของอาจารย์ฤทธิ์นะครับงวดที่แล้วสามแปดเข่าเต็มๆบ่ต้องกลับนะครับงวดนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อตัวเลขตามนี้นะครับอันนี้เฉพาะล่างนะครับเฉพาะล่างแต่ว่าถ้า เอฟ ซี แฟนช่องอยากเอา ขึ้นบนนั้นก็ได้นะครับกันไว้ครับกันไว้ตัวเลขก็บ่ได้หลายโตนะครับ หรือว่าจะเอาล่างตามที่อาจารย์แนะนำก็ได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เข้ามาเบิ้งแล้วนะครับถ้าเบิ้งแล้วมักแล้วชอบแล้วนะครับฝาก กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่บ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ